อันนี้บอกสำหรับสาวเพศสองเลยรู้ไหมคะสาวเพศสองที่แก่เขาจะแบบใช้แบบไม่ทะนุถนอม
เออ
ใส่ไปทุกอย่างราคาไม่เกี่ยง
เออ
รู้ไหมคือใคร
ใช่
ป้าตือค่ะ อันนี้นะที่จ๋าเหมาะสำหรับสาวเพศสองที่ทำหน้ามา
เออ
นี่เห็นไหมล่ะคนเก๋เท่านั้นที่กระเทยสาวเพศสองที่เก๋ดูมีเงินทำยูทูบเบอร์ทำ TikTok อาม่าร้องไห้ตลอด
เออ เออ
สวยไฮโซ
เออ
นี่ ใบนี้ค่ะ
นี่ ใบนี้
ไพ่มันพอดีค่ะ นี่เหมาะสำหรับอะไรรู้ปะสาวเพศสองเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไว้ผมยาว ไม่ได้ทำหน้าอกก็คือเกย์ไง ก็คือพวกเกย์ไงที่รักเกย์กันเองอ่ะเขาชอบใช้กันแบบนี้นะคะ ใช้เพื่อหลอกกระเทย ให้มันดูหล่อดู smart กระเทยก็เลยหลงรักเกย์แต่แล้วนี่ค่ะ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับเกย์ค่ะหล่อๆ smart แอคอาร์ smart boy และนี่ค่ะ ที่สุดตำนานของแบรนด์เนมค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเหมาะสำหรับสาวเพศสองที่ไฮโซโก้เก๋ช่วยคนทำโรงพยาบาลสนามขายกล่องสุ่มขายอีบุ๊กขายเซรั่มนาราร่ำรวยเงินทอง ทุกคนเห็นไหมคะว่างานที่นี่เลยค่ะ ClaraCrazySale ทุกคนจ๋าเรามีทุกแบรนด์นะคะ และราคาเนี่ยถูกหมดเลยที่ Union Mall ชั้น B นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2568 รีบๆมาช็อปกันทุกคนค่ะถึงแบรนด์เนมต้อง ClaraBrandname